ลูลูคิดสร้างเครื่องมือที่จะช่วยเธอในปาร์ค อันนี้นะ แล้วก็นี่ อ้าว นี่ เก็บเลยโอ้ใช่แล้ว
แหมฉลาดมากเลยลูลูจ๋า
อ๋อขอบใจจ้ะหนู ฉันเพิ่งทำมันขึ้นมาล่ะ ลูลูดูเวอร์
ลูลูดูเวอร์เหรอแหมเครื่องที่ทำได้ทุกอย่างเลยทีเดียว
ก็ไม่ทุกอย่างนักหรอกนะจ๊ะหนูจ๋า ไม่หรอก
เออ ลูลูจ๋าถ้าหากเธอทำมันเพิ่มนะใครก็จะขอซื้ออย่างแน่นอนที่สุดเลยล่ะ
ฮะ โอ้ยจริงๆอย่างนั้นหรอกเหรอจ๊ะหนู
เชื่อฉันเถอะลูลูหนูซะอย่าง <laughs> คอยดูการสาธิตให้ดีๆนะกล้วยหอมนะ
อ่า
กล้วยหอมสนใจลูลูดูเวอร์เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว
อืม
ลูลูดูเวอร์นี่ทำให้การทำงานเป็นเรื่องสนุกสนานโดยเธอแค่นั่งสบายสบาย
โอ้ ยอด อืม
โอ๊ยแหมแต่มันก็ต้องฝึกกันนิดหน่อยนะจ๊ะ
โอ้โอ้ โอ้ยช่างมีประโยชน์ดีเหลือเกินนะ B1
ใช่มีประโยชน์มากๆเลยล่ะ B2
อ่ะเราเอาสองอัน
เราเอาสองอัน
โอ้ได้เลยพวก
แจ๋วอ่ะรับไว้
<laughs> คนละอัน
นี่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 อีกขวดหนึ่งแล้วลงถังไป
เดี๋ยวนะ B2 สงสัยเธอลืมใช้ลูลูดูเวอร์ไปซะแล้วล่ะ
หืม โอ้จริงด้วย B1 ลูลูดูเวอร์น่ะน่าจะเบาแรงไปได
เออใช่แล้วมันก็สนุกมากๆด้วยนะ
้
B2
ตกลง
อืม
ฮ่า
อ่า
เอิบเชิบเชิบ
อ้าวอุ้ยอ้าว
<laughs> อุ้ยตก
แหมก็แค่เลื่อนถังขยะใกล้ๆเข้ามาหน่อยก็แล้วกันนะ B2
จริงด้วยขอบใจ B1
อืม
ฮ่า
อึบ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 
อ่ะเลื่อนมา
อึบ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 อ่ะ
เอาละลูลูดูเวอร์ใช้ง่ายแค่นั่งสบายๆก็ใช้ได้แล้ว
ใช่สบาย
ที่ปั๊บหล่นปุ๊บ
อ้าวโอ้ย
โอ้ย โอ้
เปิดถังสิ
ย
B2
โอ้จริงด้วยขอบใจนะ B1
ไม่เป็นไร
ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาละ
นี่สบายนะ B2
ใช่เลยนั่งปั๊บ
<laughs> นั่งสบาย เออ
เกี่ยวปุ๊บ
คีบ เงื
ปั๊บใส่ถังจะไว้
บ จับอ้าวเอ้ย โอ
โอ้จนได้้ โอ้ย
กล้วยหอมชอบลูลูดูเวอร์มาก พวกเขาก็เลยเอามาใช้ที่บ้านด้วย
นี่
หืม
นายช่วยส่งหนังสือฉันหน่อยสิ B1 เร็ว
ได้เลย B2 เดี๋ยวฉันใช้ลูลูดูเวอร์หยิบให้เนาะ
ระวังนะ B1 อย่าให้หล่น
นี่สบายอยู่แล้วเห็นไหมก็อ้าวขอโทษนะ
หล่นแล้วไงล่ะ
B2
ไม่เป็นไรหรอก B1 ฉันหยิบเองก็ถึงมีลูลูดูเวอร์สักอย่างจับจับจับคีบปั๊บโอ้ย
เอาเลยเอาเลย โอ้ยเก่งเก่งเก่ง อ้าวหล่น
อ้าวแจกันโธ่
เออ
อะไรทำให้ฉันทำอย่างนั้นได้นะเนี่ย B1 โธ่
หรือว่ามันเดี๋ยวนะ ฉันไปเปิดม่านด้วยลูลูดูเวอร์ดีกว่านะ
ดีดี
นี่เปิดแล้ว
หล่นมาทั้งหมดเลยเอา B1 ฉันว่าเครื่องลูลูดูเวอร์เนี่ยอาจจะไม่เหมาะที่จะใช้ทำทุกอย่างในบ้าน
ใช่ลูลูดูเวอร์เนี่ยสำหรับของพังมั้ง
ฉันว่าเราน่าจะเอามันกลับไปคืนร้านได้แล้วนะ B1
ใช่ก่อนที่มันจะทำอะไรพังมากกว่านี้นะ B2
ใช่เลยไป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  แย่
ใช่ เปิดดูสิ
ระวังหลุดทั้งบานนะเนี่ยโอ้ยแย่เอาต่างคนต่างคีบเอาคีบคีบโอ้ย โอ้ย
แต่ที่ park พวกหมีกำลังสนุกกันมากเลยล่ะ
อันได้แล้ว
เฮ้ยลูลูดูว่า เก่งมากเลยมอร์แกน
ตาฉัน
เอาเลย
ทำอะไรกันอยู่นะหมี
เย้ ลูลูดูว่า
ทำอะไรกันนะ
เราเล่นเกมใหม่จากของที่ลูลูทำอ่ะนี่เรียกว่าลูลูดูเวอร์ไงล่ะ
เหรอ
เล่นได้ไงฉันทำ
ไม่รู้สิเดเรากำลังจะเอาลูลูดูเวอร์ไปคืนร้านนะเอมี่
เราไม่รู้ว่าจะใช้มันทำอะไรดีนะตอนนี้เนาะ
โอ้ยแต่กล้วยหอมนี่มันใช้เล่นเกมสนุกสนุกได้นะ
เหรอ
มันเล่นยากพอเล่นไปแล้วมันก็สนุกดีล่ะ
จริงเหรองั้นเราจะลองดูก็แล้วกันนะ อาคีบระวังนะบี1
ระวังอยู่แล้วบี2
ลูลูดู
นี่ลูลูดูเวอร์
แล้วลูลูดูเวอร์ก็เป็นเกมที่ทุกคนชอบเล่นที่สุด
เป็นไงแก โอ้ยอดเลย เรื่องสนุกสนุกแบบนี้ยังมีอีกมากติดตามชมตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก่อนจากอยากจะบอกคุณหนูว่าปากจะสะอาดฟันจะแข็งแรงต้องแปรงฟันเป็นประจำนะครับ